Hollywood Game Night Thailand
ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์มาแล้วนะจ๊ะวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้นะครับ ก่อนการแข่งขันจะเกิดขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วหลายๆคนตอนนี้เชื่อเรื่องดวงนะครับผมแล้วก็เรื่องหมอดูมากคุณเชียร์เคยไปดู หมอเดินเปิดไพ่ยิปซีอะไรไหม
จริงๆได้มีโอกาสไปรายการหนึ่ง
เป็นดูยังไงดูลายมือดูไพ่ดูอะไร
คือไม่เห็นหน้ากันแล้วก็เหมือนเอาวันเดือนปีเกิดอย่างนี้ให้ให้อาจารย์ดูค่ะ
ครับ
และอาจารย์แม่นมาก
ให้อาจารย์ ค่ะ
โอ้วันนั้นได้ยินอาจารย์บอกผมจะงอกโอ้โหแบบแป๊บเดียวไม่ใช่ผมเทาเลย
ใช่งอกเลย
งอกเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้อาจารย์บอกจะได้ตบคิงคองด้วยอาจารย์บอกจะได้ตบคิงคองด้วยอีก
อ้าวแล้ววันนั้นมันแม่นเรื่องอะไรยังไงที่ที่คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์เลย
ที่อึ้งเนี่ยอาจารย์บอกว่าย้อนไปเมื่อประมาณสักปีหกหกช่วงตุลาคุณเลิกกับแฟนนี่อย่างเงี้ย
อ่ะ
นี่ก็เลยแบบ
แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นคุณ
รู้
เขารู้
ล้อเล่นไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
เขาดูจากวันเดือนปีเกิดอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่เชก็งงเชก็งงแบบงงเหมือนกันว่าทักแบบเป๊ะมากเลยแล้วบอกว่าจะได้ผัวใหม่แบบผม skinhead
ฮะ
ผิวแบบสีแทนแทน
เอาเหรอ
เดี๋ยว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 อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ละหมอเคยทักเรื่องแบบมีเพื่อนเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยไหมมีเพื่อนเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ้าวแปลว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่คู่กับสังคมไทยนะ
น
มันก็มี
กับการ
ะ
มันก็มี
การเตรียมตัวเตรียมใจระวังตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าเหมือนไม่น่าเชื่อแต่ก็ทักมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ของคุณเป็นยังไงอ่ะแข
โอ้ยหมอเหรอไปอูดไปให้ดูไปให้หมอฟันดูตลอดค่ะ
เอาไปหมอฟันใช่ไป
ให้หมอฟัน หมอบอกว่าไง
ฮะหมอโอ้โหใหญ่มากเลย ไม่เอาฟันกรามอย่างฟัน
ฟันผุ
ฟันฟัน
อ๋อฟันผ
ฟัน
ฟั
ุ
ผุ
นผุด
อ่ะของของคุณท็อปเป็นไงครับ
ก็ปกติผมไม่ค่อยได้ดูดวงเท่าไหร่ครับ
เอาอยากดูไหมอยากดูไหม
ยากยากครับ
อยากดูจะต้องเลือกเจาะจงดูแบบไหนไหมดูดูลายมือดูดวงดูไพ่ยิปซีดูอะไร
อืมได้ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยเคยดูยัง
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยควรจะต้องเปิดประสบการณ์คุณช่วยพาไปหน่อยได้ไหม
ได้
เออ
เนี่ยเขาบอกดวงระวังโดนราหูอมนะดวงระวังโดนราหูอมนะ ต้องไปเปิดดวงนะเออ
ต้องระวัง แล้วทัมมี่อะทัมมี่ได้ดูบ้างป่ะ
ได้ดูบ้างค่ะดูบ้าง
ดูบ้างแล้วเขาว่าไงชีวิตของเรา
ใช่ ก็เขาบอกว่าชีวิตจะการงานรุ่งเรืองมีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับเขาแล้วแล้วก็จะได้เงินแสนเออ
รุ่งเรือง มีแล้วเหรอ ได้เงินแสนด้วยได้เงินแสน
ใช่ แฟนยังไม่มี
คุณอเล็กล่ะครับคุณได้ดูบ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยได้ดูครับผมเพราะว่าเพราะว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีมากๆอยู่ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปพึ่งทางอื่น
เวลาคุณ
โทษนะ เมื่อกี้ อธิบายหรือด่า อธิบายหรือด่าอเล็กมาอยู่สองอย่างเหมือนไม่ได้อธิบายเหมือนมานั่งด่าเออแบบนิดเดียวเองอะ
ใครเอาเขามานั่งตรงข้ามกันเลย
มาถึงเกมเกมนี้แล้วครับจะตัดสินกันแล้วครับว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับเพลงฮิตปิดหู ไป ทีมแทมมี่ได้เล่นก่อนว่าคะแนนนำอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง คะแนนแต่เนี่ยข้อละห้าคะแนน
แทมมี่ไปร้านบ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะ
เอา
โอ้สบายเลย
เออไปออกไปดื่มอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่ได้ไป
อยู่บ้านทำอะไรครับ
ฟังเพลงบ้างครับ
เอาแล้วเข้าทาง
คนสุราษฎร์ด้วย
เฮ้ยผมยังไม่รู้ทำไมคุณรู้ว่าเขาเป็นคนสุราษฎร์
รู้ไงถามเมื่อกี้แล้วเพลงที่เขาฟังไม่ธรรมดาด้วยนะ
เป็นไร
นงเนงนงเนงนง
ไหนบอกโตที่สวีเดน
เออ วิธีการเล่นนะครับทั้งสามท่านจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เต้นตามท่าของเพลงเพลงนั้นทามี่จะใส่หูจะไม่ได้ยินอะไรเลยไอ้พวกนี้ก็สื่อสารด้วยท่าเต้นเขาจะมีท่าประจำของแต่ละเพลงเขาเต้นกันไปร้องกันไปอย่างเต็มที่ตะโกนได้เลยครับเพราะคุณไม่ได้ยินอะไรเลยถ้าคุณตอบชื่อเพลงถูกคุณจะได้ห้าคะแนนต่อหนึ่งเพลง เล่นกันแบบ
ผมร้องได้
คุณร้องคุณตะโกนคุณทำอะไรได้หมดเลยอ่านปากลองดูแล้วกันนะครับว่าพวกคุณจะทำยังไงกันบ้าง
เยี่ยม
พร้อมแล้วเริ่มกันเลยเข้าประจำที่ครับเชิญ
โอ้ยอะไรมายาก
พร้อมโอเคเตรียมตัว
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นะ
จีนี่จ๋าจีนี่จ๋า
ถูกต้อง
ถูกแล้วตอบแล้ว
จีนี่จ๋าได้แล้วเพลงต่อไป
โอเคนะคะ
โอเคนะคะโอเคนะคะ
โอเคนะครับไป
อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง
พูดทำไม
เมื่อเธอต้อง
ดีแต่ปากดีแต่ปากดีแต่ปาก
ดีแต่ปาก
ชัดชะดาดาชัดชะชะดาดาชัดชะดาดา
คนใจง่ายคนใจง่ายคนใจง่าย
คนใจง่ายไป
ไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกชุดบังไฟค่อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งบักแตงเป็นหน่วยตกห่วยห่วยบักห่วยเป็นหวีโอฮาโอฮาโอ
โอโอฮาโอข้ามได้ไหมอ่ะ
ข้ามข้ามข้ามไป
มาเลยเข้ามามาดูโคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์ที่นี่กลางผู้คนมากมาย
โคโยตี้โคโยตี้
ข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้าม
เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ไม่รักไม่ต้องไม่รักไม่ต้อง
ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่
ฝนตกไหมฝนตกไหม
เดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าไร
สองคนแนบเคียงกายเคียงกาย
ข้ามไหมข้ามไหม
ฝน ฝน
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
ไม่ ไม่ต้องมาค้าไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้อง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 
ไม่รักไม่ต้องได้แล้วไปไปเพลงต่อไป
ไม่รักไม่ต้อง
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
หน้า หน้า หน้ารัก
จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมี
หน้าหน้าทองหน้าหน้าทองหน้าหน้าทอง
หน้าหน้าทองหน้าหน้าทอง
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันมันกันนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักพักก็หายไป
รักนิดนิด เจ็บนิดนิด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 
เจ็บนิดๆเจ็บนิดๆไปไป
นี่ก็มาเจอหรือทั้งที ไม่ไหวแล้ว
หมดเวลาถอดหูได้ครับถอดหูได้แล้ว
ไม่ได้อายตายเลย ไม่ได้อายตายเลย
ได้ไปเยอะเหมือนกันนะครับได้ไปเจ็ดเพลงคูณห้าเท่ากับสามสิบห้าบวกไก่สามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้นำอยู่เจ็ดสิบสองคะแนน
เยี่ยม
มีทางเดียวครับที่ท็อปจะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตพวกคุณต้องได้แปดเพลงพร้อมยัง
พร้อม
เข้าที่ ถ้าอยากรู้ชื่อเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค
อะไรอ่ะ
พร้อมเพลงมา
อมพามาพูดก็ไม่เชื่อนั่นเหมือนใจเสืออย่างเธอ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
อมพระมาพูดถูกต้องไป
ไปเตือนไม่
จะอยากเป็นคนไม่ด
สองใจ
สีองใจไป
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นฉันมันทำให้เธอกดดัน
เข็มขัด
ข้ามข้ามข้าม
ก็พอกันที
ข้ามข้าม
ก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้
ปาดน้ำตาเช็ดน้ำตา
ถูกแล้ว
และฉันรู
เช็ดน้ำตา
้ ว่าใจเธอมีแต่เขา
ลองน้ำตา
ขอ
ร้องไห้ขอ
ฉันขอ
ขอขอน้ำตาขอเช็ดน้ำตา
ขอใช้น้ำตาได้แล้วขอใช้น้ำตา
ฉันรัก
ฉันรักเธอ
เออคำสุดท้ายคำสุดท้าย
ฉันรักเธอ
เออ
เธอได้แล้ว
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอย
งูเห่าเจ้านาย
ท่า
ให้
ท่าดิท่า
กับงูเห่า
ความรัก
โอเคเจ้านางูเห่าไป
ยังมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เอออะไรร้อน
งอ
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่า
ร้อน ร้อน
เธอ
ร้อน
มีคำว่าร้อน
แผดเผา
ฤดู
ดู
ร้อน
ดูร้อน
เออ
ฤดูร้อนฤดูร้อนไป
บิน
แมลงแมลงแมลง
ยุง แมลง
เออ
มาแล้วมาแล้วไป
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้
ก้น เชฟบะ
ฉันเสียจนเป็นเบา
เผ็ด
ใจฉันนั้นเอาคืนที่ใค
หมดเวลาของพวกมันอะไรนะ
พลิกล็อก
เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินพริกหยวกพริกหยวก เมื่อกี้มีพริกหยวกใช่เปล่า อ่ะถอดหูได้แล้วครับ
แต่เมื่อกี้พูดพริกล็อกป่ะ
พริกขี้หนูพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูนะเธอไม่เพราะว่ามันมีเพลงหนึ่งที่เขาทำอย่างเงี้ย
พริกขี้หนูแปลว่าพริกขี้หนูไม่ได้นะมันคือเพลงพลิกล็อก
แล้วเพลงทำอย่างนี้
พลิกล็อกพลิกล็อก
ยุงเพลงยุงเพลงยุง
เพลงยุงมีอ่ะคุณต้องได้แปดเพลงครับคุณท็อปครับ ถึงจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพราะตอนนี้เขาได้เจ็ดคะแนนเขานำอยู่ด้วยและทีมคุณท็อปได้ไปทั้งหมด
โอ้ยได้กี่คะแนนอ่ะ
เจ็ดเพลง แพ้ไปเจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบสอง ทามี่ครับเชิญทางนี้
เขาเปิดเพลงด้วยมั้ง
เปิดเพลงอัดข้างในด้วยไม่ได้ยิน
ไม่มันมันไม่มีท่า
เลือกสองคนคนหนึ่งจากทีมตัวเองอีกคนหนึ่งฝั่งนี้เอาสองคนไปช่วยคุณทำหนึ่งแสนบาทให้ได้
โอเคค่ะ
ทีมตัวเองเลือกใครครับ
พี่อายค่ะเลือกพี่อาย
พี่อายเชิญมายืนตรงนี้เลยพี่อายมา เลือก แล้วสำหรับทีมนี้เลือกใครครับ
พี่เชียร์ค่ะ
โอ้ ตะกี้บ้าอยู่เหรอ
ฮะ
ตะกี้บ้าเหรอ
ไม่บอก เนี่ยบอกอย่างนี้
พี่ก็เข้าใจว่าอยู่ดีๆเขาเป็นแขกรับเชิญมามาเที่ยวรายการเรา
แพ้
เอาล่ะคุณมั่นใจแล้วนะครับคุณได้คุณเชียร์นะครับกับคุณอายสองท่านนี้จะคว้าหนึ่งแสนให้คุณได้หรือไม่ช่วงหน้ากลับมาดู
เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับทั้งพี่เต้ยพี่เชียร์และพี่รัศมีแขทุกคนทีมเวิร์กดีมากครับช่วยกันใบ้ได้ดีมากยังไงแล้วถึงแม้ท็อปจะแพ้ในเกมนี้ไปแต่ยังไงแล้วอ่ะฝากทุกคนทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจให้น้องแตมมี่ด้วยนะครับว่าน้องแตมมี่จะคว้าเงินแสนได้ไหมเป็นกำลังใจให้น้องแตมมี่ด้วยนะครับ